สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ฐาน มองเห็นคิดเป็นทำได้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ คุณครูประจำฐานชื่อว่า คุณครูนุชรียอนรูจี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสตาสินีปัญญงค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลุงดาจิ้งสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชราวันบัวสามค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรวรรณบัวทองค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิติมามุกสีแดงค่ะ พวกเราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
พวกเราชอบแสดงบทบาทสมมุติเป็นตัวละครต่างๆ อย่างเช่น คุณครู คุณหมอ หรือนักเรียน จึงคิดจะสร้างตุ๊กตากระดาษเพื่อแสดงเรื่องราวตามจินตนาการ ให้เกี่ยวข้องกับสถานที่ท่องเที่ยวในท้องถิ่นก็คือ
ผาเหนือเมฆ ของเล่นไม่จำเป็นต้องแพงก็สนุกได้ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการออกแบบตัวละครค่ะ ดินสอไว้วาดรูปตัวละครค่ะ
สีเอาไว้ระบายตัวละครค่ะ
ยางลบเอาไว้ลบเผื่อผิดค่ะ
ปากกาเคมีเอาไว้เขียนตัวหนังสือค่ะ
ปากกาเมจิกเอาไว้แต่งขอบค่ะ
จากเอาไว้ กระดาษลังเอาไว้ทำจากค่ะ
จานสีเอาไว้ใส่สีน้ำค่ะ
พู่กันเอาไว้ระบายกับสีน้ำค่ะ
แก้วน้ำเอาไว้ใส่น้ำค่ะ
สีน้ำไว้ระบายกับกระดาษลังค่ะ
กาวไว้ติดเผื่อกระดาษฉีกค่ะ
ผ้าเอาไว้เช็ดเผื่อน้ำหกค่ะ
ไม้เสียบลูกชิ้นกับสกอตเทปเอาไว้ติดตัวละครค่ะ สีมีสองหัวหน้าค่ะหนึ่งหัวหน้าอุ่นได้แก่ สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีม่วง สีชมพูค่ะสองหัวหน้าเย็นได้แก่ สีน้ำเงิน สีฟ้า สีดำ สีเทา สีขาว สีเขียวค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการแบ่งหน้าที่ตามความถนัดของตนเองค่ะ
มีน้ำชา good at drawing people เก่งในการวาดรูปคนค่ะ วันใหม่ good at sketching เก่งในการวาดภาพค่ะพริกไทย good at mixing color เก่งในการผสมสีค่ะผัดไทย and แม่เล็ก good at coloring เก่งในการระบายสีค่ะ ต่อไปจะเป็นการวาดภาพโดยใหม่ค่ะ
การร่างภาพต้องใช้ดินสอของดีนะคะ เราต้องรู้เรื่องทัศนธาตุ วรรณสี และการวาดภาพระบายสีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการวาดตัวละครของน้ำชาค่ะ
เราจะใช้ดินสอ SB นะคะ อันดับแรกเราจะวาดโครงร่างก่อน และอันดับที่2เราจะใส่รายละเอียดนะคะ อันดับที่3เราจะระบายสีค่ะ และนี่คือภาพที่เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นการระบายสีพริกไทยค่ะ ก็ผสมสีค่ะ
สีเราจะแยกเป็นสองวรรณะค่ะ 1 วรรณะอุ่นเอาไว้ระบายภูเขาหรือหน้าผาได้แก่ สีแดง สีส้ม สีเหลืองค่ะ 2 วรรณะเย็นเอาไว้ระบายภูเขาหรือหน้าผาได้แก่ สีขาว สีเขียว สีน้ำตาล สีน้ำเงิน สีดำค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการระบายสีโดยแม่เล็กกับผัดไทยค่ะ การระบายสีต้องใช้พู่กันค่ะ พู่กันเบอร์ 11 เอาไว้ระบายสีพื้นที่กว้างอย่างเช่นภูเขาค่ะ
พู่กันเบอร์ 6เอาไว้เก็บรายละเอียดค่ะ
พู่กันเบอร์ 1 เอาไว้ตัดเส้นค่ะ
ต่อไปเราก็จะนำฉากที่เสร็จแล้วกับตัวละครต่างๆ ไปแสดงบทบาทสมมุติค่ะ
นักเรียนวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปทะเลลอยฟ้านะคะ
เย้
และเรามีผู้นำค่ะ
สวัสดีค่ะ ผมชื่อนายเอกหรือเรียกว่านายกรุณมัดเมฆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนายเอกพร้อมที่จะไปแล้วยังครับ พร้อมแล้วค่ะ
ลุยกันเลยค่ะนักเรียน
นี่คือผาหินตั้งนะคะเด็กๆ
ว้าว สวยไหมคะนักเรียน
สวยค่ะ นี่คือสัญลักษณ์ของผาเหนือเมฆนะคะ ค่ะ ฉากที่พวกเราสร้างสามารถไปชวนเพื่อนๆหรือน้องๆมาแสดงละครได้ค่ะ เพื่อแบ่งปันความสุขและความสนุกค่ะ
หลังจากที่พวกเราทำกิจกรรมต่างๆ เสร็จแล้ว พวกเราก็ได้ช่วยกันเก็บอุปกรณ์ ปิดไฟ ปิดพัดลมและตรวจสอบสถานที่ค่ะ
ศาสตร์พัฒนาทั้งสามศาสตร์ค่ะ
ศาสตร์พระราชา หลักการทรงงาน
หลักการที่ 3 ความเพียร
หลักการที่ 4 รู้รักสามัคคี หลักการที่ 9 ทำตามลำดับขั้นตอน
หลักการที่ 12 ประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์ค่ะ
ศาสตร์สากลได้รู้เรื่องสี ทัศนธาตุและการวาดภาพระบายสี ศาสตร์ชาวบ้านนายการุณมั่นเมฆได้เล่าบรรยากาศสถานที่ในท้องถิ่นคือ
ผาเหนือเมฆ ฐานมองเห็นคิดเป็นทำได้ ขอบคุณค่ะ